ถ้ากำลังมองหา Optical Transceiver ที่คุณภาพดีมีประสิทธิภาพเยี่ยม หมดปัญหาเรื่องการเชื่อมต่อข้ามแบรนด์ ส่งสินค้าให้ภายใน 3 วันทำการ พร้อมให้ความมั่นใจด้วยการรับประกัน 3 ปีเต็ม มั่นใจได้เลยครับว่า Link Transceiver Clinic for All Unlock Connectivity ปลดล็อกทุกการเชื่อมต่ออย่างแน่นอนครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาทดสอบประสิทธิภาพการทำงานของตัว Optical Transceiver ของ Link นะครับ โดยที่เราจะใช้เครื่องมือนะครับที่เห็นอยู่เนี่ยครับเป็นเครื่องมือที่เป็นที่ยอมรับในระดับสากลนะครับ เพื่อพิสูจน์ performance ในการทำงานของอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากการ setup เครื่องกันก่อนนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่เราใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว 10 Gig sfp Plus ของ Link นะครับ โดยที่เราจะเสียบตัว sfp Plus เนี่ยนะครับเข้าไปที่เครื่องทั้ง 2 เครื่องนะครับ เพื่อให้มันรับส่งข้อมูลกันแล้วก็วัด performance ออกมานะครับ แล้วก็ใช้สายนะครับที่เป็น LC duplex ของ Link นะครับ เชื่อมต่อตัว transceiver ทั้ง 2 ฝั่งนะครับ แล้วก็ถ้าใครยังไม่เคยใช้ตัว Optical Transceiver ของ Link มาก่อนนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับ เพื่อขอยืมไปทดสอบการใช้งาน เพื่อให้มั่นใจก่อนที่สั่งซื้อได้ครับ ติดต่อเข้ามาได้ที่ Link Transceiver Clinic for All นะครับ ให้เราเข้าไปช่วยดูแลนะครับ ก็จะสะดวกกับลูกค้าทั้งในด้านของสินค้าและบริการครับ และตอนนี้นะครับ เครื่องได้ถูก setup เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาเริ่มการทดสอบตัว performance กันนะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันที่เราใช้ในการทดสอบนะครับ จะเรียกว่าการทดสอบ RFC 2544 ครับ มันจะมีค่าพารามิเตอร์นะครับที่สำคัญอยู่ 3 ตัวนะครับ นั่นก็คือ throughput นะครับ latency นะครับ แล้วก็ตัว frame loss นะครับ โดยเครื่องเนี่ยจะเป็นการจำลองการทดสอบในระดับ Layer 2 และ Layer 3 นะครับ ซึ่งจะมีการ generate packet ส่งข้อมูลออกไปจากตัว transceiver นะฮะ แล้วก็รับข้อมูลเนี่ยนะครับกลับเข้ามาที่ตัว transceiver อีกรอบนะครับ เพื่อวัด performance ของอุปกรณ์ที่เราจะนำไปทดสอบนะครับ ตอนนี้นะครับเครื่องเนี่ยนะครับได้ทดสอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลการทดสอบในแต่ละค่ากันเลยครับ ค่าแรกนะครับก็จะเป็นค่า throughput นะครับ จะเป็นการวัดอัตราการรับส่งข้อมูลสูงสุด หรือว่าความเร็วสูงสุดที่อุปกรณ์ทำได้โดยที่ไม่มี packet loss นะครับ จากเครื่องที่แสดงค่าขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นได้ว่าค่าที่วัดออกมาได้อยู่ที่ประมาณ 9.99 กิกะบิต per second นะครับ ซึ่งมันเป็นค่ามาตรฐานที่ตัวอุปกรณ์เนี่ยมันวิ่งได้เป็นอยู่ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งมันจะมีในส่วนของ header นะครับที่มันจะไม่ได้ถูกนำเอามาคิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับค่ามันก็จะแสดงอยู่ที่ประมาณนี้ถูกต้องแล้วครับ ค่าต่อมานะครับก็จะเป็นค่า frame loss นะครับ จะเป็นการวัดว่ามี packet สูญหายกี่เปอร์เซ็นต์ในแต่ละระดับความเร็วนะครับ จากเครื่องเนี่ยนะครับก็จะแสดงให้เห็นว่าค่า frame loss เนี่ยครับเป็นศูนย์ก็คือไม่มี packet สูญหายเลยครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นค่า latency นะครับจะเป็นการวัดเวลาที่ข้อมูลใช้ในการเดินทางไปและกลับนะครับ ซึ่งผลการทดสอบเนี่ยครับจะเห็นได้ว่าเราวัดออกมาแล้วค่ามันน้อยมากๆนะครับ นั่นแสดงเห็นว่าตัวประสิทธิภาพของตัว transceiver เนี่ยครับดีเยี่ยมมากๆเลยครับ และก่อนหน้านี้นะครับเราก็ได้มีการใช้เครื่องมือทดสอบอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือในระดับมาตรฐานสากลเช่นเดียวกันนะครับ จะเป็นการทดสอบค่า throughput latency แล้วก็ frame loss เช่นเดียวกันนะครับ จะเห็นได้ว่า ผลการทดสอบที่ได้ออกมาเนี่ยนะครับมันไม่ได้ต่างกันเลยครับ นอกจากนี้นะครับเรายังได้มีการทดสอบ Bit Error Rate เอาไว้ด้วยนะครับ ซึ่งการทดสอบมันจะเป็นการวัดเพื่อดูอัตราส่วนของจำนวนบิตข้อมูลที่ผิดพลาดต่อจำนวนบิตทั้งหมด ผลการทดสอบนี้นะฮะจะเห็นได้ว่าไม่มีบิตผิดพลาดเลยนะครับ รวมถึงพวก loss นะครับ พวก error ต่างๆ ก็ไม่มีนะครับ และค่า throughput เนี่ยนะฮะก็ทำได้เต็มประสิทธิภาพตามความเร็วที่ตัวมันรองรับครับ สรุปสั้นๆจากการทดสอบนะครับ ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าถ้า Optical Transceiver ของ Link นะครับผลิตออกมาได้ไม่ดีนะครับ ไม่มีคุณภาพ หรือทำออกมาได้ไม่ตามมาตรฐานนะครับ ไม่มีทางที่ผลการทดสอบเนี่ยนะครับจะผ่านอย่างแน่นอนครับ และอีกหนึ่งข้อดีของ transceiver ของ Link นะครับก็คือสามารถนำเอาไปใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ระบบเครือข่ายได้ทุกแบรนด์นะครับ และมีความเร็วให้เลือกใช้งานในหลาย ๆ ระดับอีกด้วยครับ และนอกจากเรื่องประสิทธิภาพนะครับที่เราการันตีอยู่แล้วนะครับ ถ้าลูกค้านะครับอยากจะให้เราเข้าไปร่วมทดสอบนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ LINK Transceiver Clinic ได้เลยครับ และถ้าวันใดวันหนึ่งนะครับ อุปกรณ์ที่ลูกค้าซื้อไปเนี่ยนะครับมันมีปัญหานะครับ ลูกค้าสามารถนะครับส่งกลับมาให้เรานะครับตรวจสอบนะครับ โดยที่เราเนี่ยนะครับมีซอฟต์แวร์นะครับในการตรวจสอบ condition การทำงานของตัว Optical Transceiver นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะฮะถ้ามาหาเรานะครับครบจบที่เดียวแน่นอนครับ
Link Transceiver Clinic for all. Unlock connectivity.